ข้าบอกให้เอ็งไปไง
โอ๊ย พี่กายอย่าไล่ฉันไปเลยนะจ๊ะ ให้ฉันกลับไปเถิด
ข้าบอกให้เอ็งไป ถ้าเอ็งไม่ไป ข้าจะฆ่าเอ็งเอง ออกไป
ข้าเนี่ยคือหมอยาที่เก่งที่สุด ใครมาเรียนกับข้าเนี่ยกลับไปได้ดีทุกคน ว่าแต่เอง จำได้หมดแล้วใช่หรือไม่ ว่าสมุนไพรชนิดนี้ มีชื่ออะไรบ้าง
จำได้แล้วจ้ะ
อืมอันนี้
ใบหญ้าทลายโจร
เขาเรียกว่าใบยะนาง อันนี้
ใบโจรเจ็ดตัว
โอ้ยอีกแล้ว ใบกระบือเจ็ดตัว อ่ะสุดท้าย
ใบโจรทลายนางฟ้า
โอ้ยนี่ที่เขาเรียกว่าฟ้าทลายโจรเว้ย
โอ้
โอ้
แล้วอันนี้คืออะไรล่ะจ๊ะ
อันนี้เหรอ ฟืน โอ้ แค่ฟืนยังดูไม่รู้เรื่องอีก จะสอนให้ดีไหมเนี่ย
สมาธิทำให้เกิดปัญญา ปัญญาทำให้เกิดสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เอ็งจงนั่งสมาธิ จนกว่าธูปก้านนั้นจะดับลง อืม เจ้าเล่ห์นักละเอง อย่างนั้น จงนั่งสมาธิจนกว่าธูปก้านนี้จะดับลง
อย่างนี้ไม่นั่งสามวันเลยเหรอครับ
ไม่ต้องต่อรอง หลับตา ไอ้ผา
เออ โอ้ยไอ้ผาเนี่ยไอ้ผาสอนมันมาเป็นเดือนทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
เหตุใดข้าจึงทำอะไรไม่ได้เรื่องเลย ก่อนที่ข้าจะมาอยู่ที่นี่ ข้าเคยเป็นใครกันแน่
ข้าดูเองมานานละ หน่วยก้านอย่างเอง ถ้าออกศึก คงได้ตายคนแรก
ก็พี่ก้าไม่ยอมสอนฉัน ฉันจะไปสู้เก่งได้อย่างไร
แล้วถ้าข้าเปลี่ยนใจ สอนดาบให้กับเอง เองอยากจะเรียนดาบกับข้าอยู่หรือไม่
อยากสิจ๊ะพี่ก้า ว่าแต่ทำไม อยู่ๆพี่กล้าถึงยอมเปลี่ยนใจมาสอนฉันล่ะจ๊ะ ฉันคิดว่าพี่กล้าไม่ชอบหน้าฉันเสียอีก
เองไม่ต้องถาม ถ้าเองอยากจะเรียนกับข้า ตามข้ามา
พี่ก้าจะพาฉันไปฝึกดาบที่ไหนเหรอจ๊ะ นี่เราออกจากหมู่บ้านมาไกลแล้วนะ
เองกลัวหรือ ไหนเองบอกกับข้าว่าเองอยากเรียนดาบกับข้าไง
แต่แม่บัวสั่งไว้ว่าห้ามออกจากอาณาเขตของหมู่บ้าน ข้างนอกมันอันตราย
ถึงแล้ว
ตรงนี้คือที่ไหนเหรอจ๊ะ
ที่นี่ คืออาณาเขตของหมู่บ้านเรา ถ้าใครเข้ามา พวกเราจะรู้ แต่เอง เองคนเดียวที่เข้ามาโดยไม่มีใครรู้ เองมันตัวอันตราย ออกไปจากที่นี่บัดเดี๋ยวนี้ออกไป
พี่ก้าพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ
ข้าบอกให้เองไปไง
โอ๊ย พี่ก้าอย่าไล่ฉันไปเลยนะจ๊ะ ให้ฉันกลับไปเถิด
ข้าบอกให้เองไป ถ้าเองไม่ไป ข้าจะฆ่าเองเอง ออกไป ออกไปจากที่นี่บัดเดี๋ยวนี้ ไป ไป ไป
อุปสรรคหากคนรักให้พิสูจน์แผ่นฟ้า มหาสมุทร ไม่อาจจะหยุดหัวใจ ข้ามแผ่นฟ้ามหาสมุทร จะไปให้สุดเพื่อเธอ จะตามหาดาบอาญาสิทธิ์ เพื่อมาพิชิตใจ